กลับมาชมกันต่อกับการพยากรณ์แบบไม่เห็นหน้า มาดูกันว่าชุดคำพยากรณ์ชุดที่สามของคุณแจ็คจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ
เพราะศุกร์เล็งจุดเกิดและเล็งดาวเสาร์เนี่ยศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าร้อนนิรันดร์มันแปลว่ามันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างหวานซึ้ง กินน้ำผึ้งหรือว่าหวานชื่นมันอยู่ด้วยกันสุขทุกทุกมันอะไรกันวะเนี่ยแต่มันเหมือนกับอยู่ด้วยกันก็อยู่ด้วยกันได้อะไรเหมือนกับรู้ไส้รู้พุงกันอะไรประมาณนี้ แต่คุณมีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากบอก ลัคนาอยู่ราศีธนูเนี่ยคนธนูเนี่ยมันจะได้ดีเมื่อมันมีที่พึ่งธนูเนี่ยมันประกอบด้วยคันธนูและลูกศร มันต้องพึ่งพาอาศัยเพราะนั้นมันมีองค์ประกอบที่ผมมีบริบทบางประการนึงว่า สิ่งนี้มันเป็นจิ๊กซอว์ตัวต่อ จากประสบการณ์ในโหรและประเด็นสำคัญคือคุณมีดาวกุมชะตากำเนิดเนี่ยสามดวงคือดาวเสาร์ ดาวเกตดาวมฤตยูเนี่ยสามดวงเนี่ยมันไม่ปกติเพราะมันได้องค์เกณฑ์ทางโหราศาสตร์ว่าถ้าราศีที่เป็นโลโก้ราศีที่เป็นมนุษย์มีแค่ห้าราศีนะ มิถุนคนคู่กันหญิงพรหมจรรย์ตุลคนถือตาชั่งธนูคนโกงธนู กุมคนแบกหม้อน้ำห้าราศีนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าดาวกุมชะตากำเนิดมันจะได้เป็นเอกะนรเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์คุณมีดาวได้องค์เกณฑ์สอง ได้เป็นนระอุดมเกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์ด้วยคุณจะมีเกณฑ์มั่งคั่งร่ำรวยเคยรู้สึกไหมวันหนึ่งต้องรวยต้องมีที่ที่มั่นคงเพราะดวงชะตาเนี้ยคุณเป็นคนมีดาวการเงินคือดาวเสาร์มากุมชะตากำเนิด มันทำให้รู้สึกลึกๆเลยว่า มันต้องเป็นของเราเราต้องมีเราต้องรวยไม่ว่าคุณจะรวยแล้วหรือยังแต่ต่อไปดวงเนี้ยรวยแน่นอน แต่ดวงชะตานี้คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคือเลขหกเนี่ยในดวงมันเล็งกับเลขเจ็ดหกคือศุกร์เจ็ดคือเสาร์ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูมันทำให้ไอ้ความรักความกลมกลืนความปกติมันไม่ปกติดีไม่ดีมันจะมีเกณฑ์หย่าร้างพลัดพราก หรือมันไม่ลงล็อกลงตัวแบบปกติทั่วๆไปแต่ประเด็นสำคัญคือผมก็ไม่อยากจะทายว่าให้มันเป็นไปถึงขนาดนั้นเอาว่า ถ้ามันมีจุดที่แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างได้ก็ประคับประคองกันไปเพราะดวงชะตานี้มันก็เป็นแบบนี้แหละมันจะไปมีความสัมพันธ์กับใครมันก็จะมีเหตุให้สุขบ้างทุกข์บ้างซึ่งมันไม่ปกตินะเพราะคุณเองก็เป็นคนไม่ปกติตามดวงชะตานะเอาละครับข้อนี้เอาไว้เท่านี้ครับ
คำพยากรณ์ชุดที่สามคู่ครองมีส่วนร่วมในการทำงานดาวคู่เป็นอริมีเกณฑ์หย่าร้างดวงต้องมีที่พึ่งพาอาศัยมีเกณฑ์มั่งคั่งร่ำรวย
งานที่ต้องแก้ปัญหานะครับผมก็เอ่อเป็นงานที่ต้องบอกว่าก็มีครับเราต้องวางแผนมากยิ่งขึ้นจากแต่ก่อนเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเพราะว่าตอนนั้นเรายังเด็กๆอยู่แต่ตอนนี้เริ่มโตขึ้นก็ต้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็วางแผนชีวิตก็เป็นเรื่องปกติงานก็ต้องมีแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับส่วนคู่ครองมีส่วนร่วมกับงานเนี่ยก็มีส่วนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่คู่ครองแล้วก็มีลูกนะฮะแล้วก็มีครอบครัวที่ที่ก็ต้องร่วมกันทำงานอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีข้อผิดพลาดในการเรียนก็เอาจริงก็ก็มีตอนเรียนมหาลัยมีเรียนตอนมัธยมก็มีผิดพลาดเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่เราแบบ ถนัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยในเรื่องของการเรียนนะความรักเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดเนี่ยก็ก็ไม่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 ได้เสมอไปเพราะว่าเราก็ชอบเขาจริงๆด้วยแหละมันอาจจะเป็นเรื่องของ ระยะเวลามันอาจจะไวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าเราเราแฮปปี้กับกับความรักครั้งนี้ แล้วก็มีที่พึ่งพาอาศัยจริงๆผมว่าจริงๆคนเราอาจจะเก่งคนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีโอกาสแล้วก็ มี ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรเงี้ยฮะผมจะชอบตรงนี้มากกว่าเพราะว่า มันเหมือนกับถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือผู้ใหญ่เมตตาเนี่ยการงานบางทีมันก็อาจจะนิ่งลงหรือมันก็จะดูไม่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์รวยแน่นอนเนี่ยก็ ผมเป็นพวกชอบฝันนะครับฝันไว้ก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหมอะไรเงี้ยครับแต่สถิติก็จะสำเร็จหมดเลยอะไรเงี้ยครับก็ก็ขอให้รวยตามที่ท่านบอกแล้วกันครับใครๆก็ชอบรวย <laughs> มีเกณฑ์หย่าร้างพลัดพรากเพราะว่าเป็นคนไม่ปกติก็มีส่วนเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันมีปัญหากันอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ เราก็พยายามประคับประคองกันไปครับเพราะว่าผมเชื่อว่า ทุกอย่างครับไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวที่มีปัญหาแต่ในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พยายามทำให้เต็มที่ไปก่อนครับ
โดยรวมเป็นไง
โอ้ดีนะครับถือว่าเป็นคนดวงดีเลยป่ะครับเพราะว่าปกติ <laughs> จะเขาจะทักแรงๆนะ
เหรอ
อันนี้ก็ถือว่า เออเขาก็ชมในเรื่องของการรวยแล้วก็ชอบทำอะไรแปลกๆแล้วก็เตือนสติผมเนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบต้องมีความคิดต่างอย่าเหมือนใครนะครับใช่ไหมครับ
โอเค โอเค ไปยัง
ขอบคุณครับพี่ลุงครับ
โอเคไป
ไปครับพี่ ไป
แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวคุณแจ็คกันต่อ ตอนนี้ไปฟังโปรโมชั่นดีๆจากไตรลาจีน่ากันครับ
คุณผู้ชมค่ะใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาของขวัญดีๆ ให้กับคนที่คุณรัก วันนี้มีโปรโมชั่นจากไตรลาจีน่ามาฝากกันด้วยต้อนรับอาหมูเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องขวัญ
สวัสดีค่ะ โหเจอกันทีไรหน้าเด็กลงทุกทีอาหมูค่ะ
แต่ก็อายุเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นผมมาหน้าจอทีวีมายาวนานแล้วนะครับ
อืม นี่ ค่ะ
และเนื่องด้วยอายุ หกสิบเก้า ปีแล้ว
โอ้
นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีคำถามที่คนชอบถามอาว่า เอ๊ะ แล้วดูแลตัวเองมาอย่างไร
อื
นะครับ
ม
เพราะว่าอายุที่มากขึ้นสุขภาพผิวหน้าเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ดูแล เราไม่ตั้งใจดูแลเขาเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนครับ มันเสื่อมโทรมลงแน่ๆ เหมือนอย่างภาพอาหมูเมื่อห้า
อืม
ปีที่แล้วก็เป็นภาพแบบนี้ครับ
โอ้โห
เห็นไหมฮะ สภาพผิวหน้าเห็นไหมครับ
โอ้โห
พอขาดการดูแลนะครับมันก็พังมันก็โทรมแบบนี้ครับ
หนักเลย ค่ะ อืม
แต่ค่อยๆฟื้นนะครับกลับมาเป็นแบบนี้ได้
อืม
keyword คำนี้เลยครับหันมาใส่ใจดูแลตัวเองอย่างจริงจังทันเวลาอย่างมีวินัยนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปัญหานะครับริ้วรอยที่เรามีเนี่ย
อืม ค่ะ
จึงสำคัญมากๆเลยนะครับ
อืม
และผลิตภัณฑ์ที่อาหมูเลือกใช้นี่ครับเซรั่มไตรจีน่าตัวนี้นะครับ
นี่
ต้องบอกว่าจุดเด่นของเซรั่มไตรจีน่าเนี่ยมี ไฟ ดี Matrix Colla
ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับ
อืม
หมายถึงว่าช่วยทำให้ริ้วรอยนะครับแนวตั้งหว่างคิ้วนะครับหรือว่าเส้นร่องแก้มทั้งหลายหรือว่าริ้วรอยแนวนอนไม่ว่าจะเป็นเส้นหน้าผากนะครับใต้ตาตีนกานะครับหรือปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำมีกันหรือยังครับถ้ามีเนี่ยด้วยตัวนี้จะทำให้แลดูบางเบาแล้วก็จางลง
อา ค่ะ นี่ อืม
ภายใน สิบสี่ วันซึ่งมีเอกสารรับรองจากแลบการันตีให้ไม่ได้พูดลอยๆเลย
โอ้โฮ
ใครที่ดูอยู่ช่วงวัยไหนก็ตามแต่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สามสี่สิบ อัพเนี่ยนะครับปัญหาเนี่ยผิวหน้าต้องเริ่มมีแล้ว
อืม
ยิ่งรีบใช้เตลาจีน่าเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีต่อผิวหน้าเท่านั้น ตัวนี้เอาอยู่ฮะอาหมูเนี่ยเป็นผู้ใช้จริงนะครับใช้ทุกวันเลยเช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนนะครับ
อืม ค่ะ อืม
และด้วยการใช้อย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเห็นไหมครับว่าผลประกอบการหลังการใช้มันก็ออกมาเป็นผลลัพธ์เช่นนี้ครับ
ค่ะ อืม
ครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันช่วงสิ้นปีแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นโปรที่นำมาให้ต้องดีมากๆเลยเอาเป็นว่าช่วงเทศกาลนะครับเราต้องนึกถึงว่าเราจะหาของฝากไปให้ผู้ใหญ่
อือ ค่ะ อืม
หรือให้กับคนที่เรารักอ่ะเพราะฉะนั้นโปรวันนี้คู่ควรกับคนคนนั้นครับเตรียมโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
<chuckles>
ไลน์ แอดไตรลาจีน่าแบรนด์วันนี้เราจะเปิดให้สองร้อยสายเป็นชุด box set พรีเมียมสวยงามสวยหรู
โอ้สวยจริง
สวยครับใครเห็นก็ต้องอยากได้
ค่ะ
และภายใน box set พรีเมียมตัวนี้นะครับ
อือ
ประกอบด้วยนี่ครับเซรั่มสองกระปุกใหญ่นะครับแล้วเซรั่มขนาดพกพาอีกหนึ่งเป็นเซรั่มสาม
ว้าว ค่ะ
ยังไม่พอนะครับยังมีเซรั่มให้อีกหนึ่งนะครับเท่ากับสี่
โอ้โฮ อืม
พอยังไม่พอ
ขออีกได้ไหมคะ <laughs>
ได้ครับเตรียมมาให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ
นี
เป็นหนึ่ง
่
brightening ตัวนี้ตัวเด็ดมากๆเลยนะครับปกติแยกขายนะตัวนี้แต่วันนี้เอามาอยู่ในโปรทั้งหมดห้าชิ้นราคาเต็มคือ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันหกร้อย บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเท่ากับเซฟไป
โอ้โฮ
เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ
พิเศษมาก
โปรเจกต์ดูแลผิวนี้ใช้ได้นานถึง สี่ห้า เดือนนะครับหารเฉลี่ยตกประมาณวันละสามสิบบาทนะครับใจ
ค่ะ อืมคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว
คุ้มมากๆครับราคาดีงามมากนะครับต้องบอกว่า
อืม
box set พรีเมียมชุดนี้นะครับจัดมาให้พิเศษเลยแค่ช่วงเทศกาลนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่เนี่ยต้องรีบโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดให้ทันเร็วครับสายเริ่มแล้วนะครับสาย
ค่ะ อืม
run แล้วซื้อไปฝากผู้ใหญ่ให้กับคนที่เรารักให้กับคนในครอบครัว
อืม ใจมากๆแน่
ถูกใจแน่นอนนะครับรีบโทรครับหนึ่งห้าห้าเจ็ดเจ็ด
ๆอืม
ต้องบอกตัวนี้ฮะตัวนี้ภูมิใจนำเสนอเลยคือ brightening ตัวนี้เข้มข้น
ค่ะ
นะครับเราก็ลงผิวเป็นตัวแรกก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ตามด้วยเซรั่มไตรจีน่าเราจะใช้ระยะเวลาไม่นานเลยนะครับใครที่ใช้อยู่คุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยจะแลดูสว่าง
อา
กระจ่างใสขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่หน้าหมองๆนะครับต้องลอง
ค่ะ แล้วแดดบ้านเราเนาะโอ้โฮ
ใช่ ตัว brightening จะช่วยได้
อืม
แยกขายตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทวันนี้มาอยู่ในโปรนะครับไม่ขายแถมไปเลยฟรีๆให้แค่คนที่โทรมาจองให้ทันเรื่องเงินก็สบายๆนะครับจองไว้ก่อนได้ครับรีบโทรมาจองไว้ก่อน
รีบเลย โอ้น่ารักมาก
พร้อมเรื่องเงินเมื่อไหร่ค่อยจ่ายตอนนั้นนะครับขอเพียงแค่กดย้ำๆมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือไลน์แอดไตรลาจีน่าแบนนะครับตอนนี้เหลือไม่ถึงเจ็ดสิบแล้วนะครับหกสิบสายสุดท้ายนะครับ
ค่ะ นี่ ไวมาก
box set พรีเมียมนะครับประกอบด้วยสองกระปุกใหญ่นะครับหนึ่งพกพายังไม่พอยังให้ฟรีอีกหนึ่งพกพา
นี่
แล้วนี่หนึ่ง brightening ตัวเด็ดตัวนี้โอ้โหอยากให้ได้มากๆเลยห้าชิ้น
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทจ่ายเพียงสองเก้าเก้าศูนย์ save ไป เจ็ดพัน นะครับส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไว้ก่อนนะครับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะครับแล้วภาพนี้เป็นนำเสนอเลยครับมันหมายถึงพรีเซนเตอร์เหล่านี้ทุกคนทุกท่านเนี่ยนะครับใช้แต่ใช้ไตรลาจีน่าเนี่ยอย่างสม่ำเสมอใช้จริง
อือฮึ เป็นผู้ใช้จริง
และเป็นผู้ใช้จริง
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเจนนิเฟอร์คิมคุณนีโน่คุณปานธนพรคุณเอชยาเชป้อมนะครับแล้วก็คุณปุ้ยพิมลวันรวมทั้งอาหมูด้วยนะครับทุกคนใช้อย่างสม่ำเสมอและก็นะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
confirm ว่าไตรลาจีน่านั้นดีจริงนะครับเอาละครับคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมอยู่ในช่วงสุดท้ายต้องรีบแล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้
ต้องรีบนะอืม
box set สุดพรีเมียมวันนี้ทำมาไม่เยอะครับ
ค่ะ
หนึ่งปีจะทำแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวเท่านั้นนะครับพลาดแล้วจองไม่ทันหมดแล้วหมดเลยนะครับคุณผู้ชมเหลืออีกสามสิบสายสุดท้ายนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือไลน์แอดไตรจีน่าแบรนด์นะครับคุณผู้ชม
อุ๊ย จริงเหรอ? อื้อฮือ
box set นะครับเร็วครับสาย run แล้วนะครับประกอบด้วยสองกระปุกใหญ่
ค่ะ
และเซรั่มขนาดพกพาอีกหนึ่งไม่พอยังให้ฟรีขนาดพกพาอีกหนึ่ง
โอ้โฮ
แล้วก็หนึ่ง brightening ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ผิวหน้านุ่มนะครับกระจ่างใสมากทั้งหมดห้าชิ้น
อืม
หนึ่งพันหกร้อย บาทจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
รีบโทรมาเลยครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
นี่ต้องบอกว่าโปรแบบนี้เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นเลยนะคะ ดังนั้น
ครับ
ต้องรีบใส่ใจดูแลผิวหน้ากับไตรลาจีน่าได้แล้วนะคะ วันนี้ขอบคุณอาหมูมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แล้วรอบหน้าเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรหรือว่าโปรโมชั่นดีๆอะไรรอติดตามกันได้เลยค่ะ
ช่วงหน้าจะเป็นอย่างไร เมื่ออาจารย์ลักษณ์ได้เจอกับแขกรับเชิญ และดวงชะตาของเขาจะเป็นไปทิศทางไหน
นับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบเก้าไปจนถึงสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยดวงแจ็คจะมีแต่เจริญรุ่งเรืองฐานะการเงินความสำเร็จจะมากขึ้นอีกทวีเท่าทวีคูณฟันธง
โปรดติดตามสักครู่เดียว